สร้างบุญไว้บุญช่วย อำนวยโชค ทั้งทางโลกทางธรรมคำสั่งสอน ได้รับยศสรรเสริญเจริญพร สุขถาวรบุญกุศลดลบันดาล เจริญพรญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วใครยังไม่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญก็เรียนเชิญเจริญพร ด้านนี้เลยนะคุณโยมนะเรามีโอกาสแล้วอย่าลืมคุณโยมปิดลูกนิมิตลูกเอกเสกปราสาทงามโอภาสมาศเฉลิมเสริมสันฐานอยู่กลางอุโบสถนะโยมนะลูกที่หนึ่งนะลูกที่สองก็อยู่หน้าอุโบสถเมื่อโยมปิดครบแล้วได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วพระอาจารย์ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงลูกนิมิตลูกที่เก้าคุณโยมระหว่างลูกที่เก้านะโยมนะปิดทองลูกนิมิตเสร็จโยมมาร่วมอนุโมทนาบุญบูชาโฉนดที่ดิน ของวัดวังอ้อของเราเป็นโฉนดที่ดินอุโบสถของเราโยมซึ่งอุโบสถแห่งนี้ได้พระได้รับการพระราชทานวิสงครามเสมาเรียบร้อย ซึ่งโบสถ์หลังนี้เท่าที่พระอาจารย์ดูก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าล้านเป็นโบสถ์สเตนเลสแห่งแรกของตำบลท่าเยี่ยมอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะโยมนะร่วมบูชาโฉนดที่ดินเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้เป็นสิริมงคลคุณโยมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเรามาฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้ กับพระพุทธศาสนาแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญถวายซื้อที่ดินถวายแม่พระธรณีคุณโยมแม่พระธรณีได้ปกปักรักษาเราเดินทางไปไหนมาไหนจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย เมื่อเราจะประกอบกิจงานอะไรก็ได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะโยมนะคุณพี่จ๋าด้านนี้เลยนะจ๊ะปิดทองลูกที่เก้าเสร็จ ก็อย่าลืมบูชาโฉนดที่ดินจ้าวันนี้พระอาจารย์ให้บูชาที่ตารางวาละหรือไร่ละหนึ่งบาทวันนี้ใจดีโยมให้โยมได้บูชาโฉนดที่ดินวัดของเราอุโบสถของเราแห่งนี้ ไร่ละหนึ่งบาทตามกำลังศรัทธามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแต่ถ้าใครร่วมอนุโมทนานะหนึ่งร้อยไร่เดี๋ยวพระอาจารย์จะประสิทธิวัตถุมงคลให้เป็นผ้ายันมหาโภคทรัพย์เป็นผ้ายันคุมลูกนิมิตโยมนะเก็บไว้เป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัยเอาความเป็นมงคลจงมีแก่ท่านเอาความเป็นมงคลจงมีแก่ครอบครัวของท่านเอาความเป็นมงคลจงมีแต่วงตระกูลของท่านนะโยมนะมีโอกาสแล้วจับมือลูกจูงมือหลานจับมือพ่อจูงมือแม่อาบูชาโฉนดที่ดินด้านนี้เลยจากคุณพี่จ๋าคนละสิบยี่สิบตารางวานะตามกำลังศรัทธาเราไม่ได้จำกัดราคาแต่เราอยากให้ญาติโยมให้โยมพี่โยมแม่โยมพ่อโยมน้องได้มีโอกาสได้ร่วมบุญด้วยกันถือว่าเป็นการต่อยอดฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้กับวัดของเรานะโยมนะคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต สร้างบุญไว้บุญช่วยอำนวยโชคอ่าด้านนี้เลยนะจ๊ะมาสร้างบุญด้วยกันโยมนะอ่าบุญคือนามความดีที่ควรสร้าง บุญคือทางสว่างดับขับเศร้าหมอง บุญคือคลังเสบียงเลี้ยงประคองบุญคือช่องชี้ทำนบพบนิพพานนิชิบุญหนุนนำให้สรรสร้าง สะดวกสะอาดสว่างสงบร่มเย็นเป็นสุขสันต์เมื่อญาติโยมเดินทางมาถึงแล้วด้านนี้เลยจ้ะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันแล้วก็อย่าลืมนะบูชาโฉนดที่ดินกันคุณโยมนะ ตารางวาละหนึ่งบาทแต่วันนี้พระอาจารย์ใจดีสงกรานต์นี้ให้โยมได้บูชาไร่ละหนึ่งบาทถือว่าเป็นสิริมงคลคุณโยมนะมีโอกาสแล้วด้านนี้นะจ๊ะคุณพี่คุณพ่อคุณแม่คุณน้องจ๋ามาด้านนี้เลยนะจ๊ะใครที่ปิดทองลูกที่เก้าเสร็จแล้วก่อนที่เราจะได้เดินทางเดินทางกลับหรือเดินทางไปเที่ยวตามจุดต่างๆก็เรียนเชิญเจริญพรมาด้านนี้เลยจ้ะมาอนุโมทนาบุญร่วมกันวันนี้เราได้ตั้งจิตน้อมจิตมาแล้วเราบูชาโฉนดที่ดินใครอยากเป็นราชาที่ดิน ใครอยากจะมีราชาที่ดินใครอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองคุณโยมมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะเรามาสร้างอริยทรัพย์ภายนอก ให้เป็นอริยทรัพย์ภายในจะได้ติดเนื้อติดตัวเราไปคุณโยมนะเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราต้องเจอกับอะไรแต่ที่รู้ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาต่อบุญได้มาร่วมบุญได้มาสั่งสมบุญกันสุขโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญย่อมนำสุขมาให้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมนะโยมที่บูชาเสร็จแล้วเดินทางกลับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองดังปรารถนาคิดหวังสิ่งใดขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยมารับวัตถุมงคลด้านนี้เลยนะจ๊ะมาด้านนี้เลยจ้ะมีโอกาสแล้วหยิบโฉนดที่ดินมาเลยจ้ะจอดจอดตู้มารับพยานในพระอาจารย์เลยจ้ะ อ่ามารับพยานที่พระอาจารย์เลยนะหนึ่งร้อยไร่อ่าวันนี้ใจดีหนึ่งร้อยไร่แจกหนึ่งอ่าหนึ่งผืนเก็บไว้เป็นสิริมงคลเรามาเอาเรื่องเอาชัยมีโอกาสแล้วคุณโยมอากาศเย็นสบายเย็นสบายแดดส่องหน้าส่องตาไม่เป็นอุปสรรคต่อนักแสวงบุญอธิษฐานขอพรดีๆมหาราชาราชาที่ดินอ่าวันนี้ใครที่ประกอบสัมมาอาชีพเกี่ยวกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์โยมยังมีปัญหาติดติดขัดขัดอยู่มาร่วมกันด้านนี้เลยโยมมาถวายที่ดินกับแม่พระธรณีถวายที่ดินเป็นพุทธบูชานะโยมนะเออจะได้มีทรัพย์ภายในติดตัวเราไปเราไม่รู้วันข้างหน้าเราต้องเจอกับอะไรแต่วันนี้มีโอกาสแล้วสั่งสมสร้างเสบียงบุญกันไว้อ่าเรามีโอกาสนะโยมนะเหมือนกับเราทำบุญนี่ก็เหมือนกันตักน้ำนะโยมตักน้ำลงตุ่มวันละขันสองขันวันละครุสองครุกว่าน้ำจะเต็มตุ่มคุณโยมนะมีโอกาสแล้วเรียนเชิญเจริญพรอ่าด้านนี้เลยคุณโยมนะจับมือลูกจูงมือหลานจับมือพ่ออ่าจูงมือแม่ตรงมาด้านนี้เลยจ้ะเอามาฝั่งนี้เลยจ้ะคุณพี่จ๋าอ่าร้อนหน่อยไม่เป็นไรเนาะอ่า แป๊บนึงอ่ะเหยียบเหยียบตรงนี้ อ่ะเหยียบกำแน่นๆจ้ะกำแน่นๆกำพยาน อธิษฐานได้เลยจ้ะสาธุสาธุสาธุนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกัสสะปัจจคะนะเม ติเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเพียงสาธุอนุโมทนาบุญจ้าขอพี่มีความสุขความเจริญประกอบสมาธิอะไรให้พลันสำเร็จตามปรารถนาอนุโมทนาบุญจ้าสาธุสาธุ
วัตถุ ที่อยู่ในสิ่งสิ่งใดก็ขอได้สม